ขนมในเกม Toca Life World วันนี้เราจะมาสอนทำขนมในเกม Toca Life World กันนะค่ะ ก็คือจะทำเป็นของคาวด้วย ซึ่งมันจะมีเยอะมากเลย ก่อนอื่นนะเราก็ต้องเอาน้ำตาลหรือแป้งก็ไม่รู้ไปถามไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเอามาผสมกับไข่นะ โอเค ซึ่งอันนี้มาวางแทนไข่ดีกว่า โอเค ต่อไปนะ ก็คือสปาเกตตี้บวกกับกุ้งนะ โอเค เส้นปลาสปาเกตตี้ แล้วก็อ่ะฮอทดอกดีกว่า โอเคนะ มันก็จะกลายเป็นสปาเกตตี้อันนี้เลย โอเคนะ ต่อไปนะคะคือลูกอม M&M และน้ำตาล ก็จะได้เป็นเค้กโรยแล้วก็เส้นสปาเกตตี้กับปลา เส้นสปาเกตตี้ทำได้หลายอย่างเลยนะ ก็คือจะทำได้กับของคาวเยอะเลย ไก่ก็ได้นะ นี่เนื้อก็ยังทำได้นะ นี่มีทำกับซอสมะเขือเทศเผลอไปรวมกัน มันก็จะกลายเป็นแบบสปาเกตตี้ เอ๊ะ ทำไมมัน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่เหมือนกัน โอเค ต่อไปก็คือสตรอเบอรี่ แต่ว่าสตรอเบอรี่ แต่ว่าบางอันเดี๋ยวพี่จะไปสอนในร้านเบเกอรี่นะ เพราะว่าตอนนี้สอนอยู่ในบ้านก่อน ต่อไปก็คือเป็นโจ๊กสำหรับเด็กถ้าจะเลี้ยงเด็กใน Toca Life World นั่นก็คือต้นหอมกับมันฝรั่งมาผสมกันนะ ก็จะได้เป็นมันบดแบบนี้เลย รู้สึกเรี่ยราดมากเลย ต่อไปนะ อันนี้ ก็คือชีสผสมมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะ โอเค ต่อไปก็คือพาย อันนี้จะเป็นพายแอปเปิลนะ ทุกคน โอเค เอ๊ะผสมสปาเกตตี้กับไก่ยังอ๋อน่าจะผสมแล้วนะ โอเค ก็ โอเคขอจัดการทั้งหมดในบ้านก่อน โอเคขอจัดการทั้งหมดในบ้านก่อน ออกไป โอเคเดี๋ยวมันจะไม่ซ้ำเดี๋ยวมันจะเละอ๋อที่สุดท้าย เก็บกวาดตอน กินเถอะ โอเค เราเปลี่ยน ชุดไปเปลี่ยนชุดดีกว่านะทุกคน โอเคเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วอ้าวลืมเปลี่ยน ต่อไปนะทุกคนก็คือไปที่ร้านเบเกอรี่อันนี้จะเป็นการทำอาหารแบบสายฟรีนะก็คือไปร้านเบเกอรี่กัน ร้านเบเกอรี่ก็คือจะถามถ้าคนที่เล่นฟรีๆจะถามว่า ร้านเบเกอรี่อยู่ไหนมันจะเป็นของฟรีแต่ก่อนอื่นต้องไปอัปเดตก่อนนะแต่ พี่อัปเดตไปแล้วเพราะฉะนั้นจะไม่อัปเดตให้ดูอีกนะ โอเคก็จะอยู่ตรงนี้ ก็คือจะเป็นซอยเดียวกันกับที่เป็นร้านที่เป็นที่หาอันที่จะมีบ้านฮาโลวีนแต่ว่าพี่ไม่ พี่ซื้อไม่เป็นนะก็เลยมีพี่เพราะพี่เป็นสายฟรีโอเคไปเลย รอนะ คะ โอเค นี่คือร้านเบเกอรี่ก็คือ ของฟรีใหม่นะคะเป็นร้านฟรีของ Toca Life World ก็คือก่อนอื่นนะคะคือเอาอันนี้ มาผสมกับสตรอเบอรี่ก็จะได้เป็นเค้กอันนี้ แล้วก็ต่อไปคือ แป้งกับ ฟักท อง แล้วต่อไปก็คือ อันนี้ กับอ๋ออันนี้ก็เหมือนกันนะ ไม่ต้องทำก็ได้นะ มันเหมือนกันนะไอ้อันนะ แต่เรายังไม่เคยทำเราทำกับเชอรี่เลยนะ ลองทำดูอ้อมันก็จะเป็น ไม่ถอยเลยสิ กินเลยไปละกัน โอเคกินไปเลยแล้วกัน ก็คือต่อไปก็คือ เนยถั่วบอกบวกกับน้ำตาล เราก็จะได้ เป็นอันนี้นะคะทุกคนก็คือกินไปเลย อ๋อโอเคมาก โอเค bye bye ค่ะ มีแค่นี้นะ ที่พี่ทำเป็นอะเพราะพี่ทำไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะ bye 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 ค่ะ